อ้าวสวัสดีครับ
ครับครับ สบายดีนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
การไม่ฟัง จะไปไหนจะไปไหน นั่งนี้เลยไหมคะ
ไม่ใช่
มาจะเถอะมา โอ้โหวันนี้เด็กๆน่ารักมากติดแต่งตัวพร้อมเอ็กซ์ไซส์ แต่ว่าเราเปลี่ยนแผนนะคะเพราะว่านี่ค่ะ <laughs> เราไม่ถูกต้องอะไรก็เกิดขึ้นได้มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเสมอ <coughs> วันนี้เราไม่เอ็กซ์ไซส์นะคะ week ที่แล้ว week 3 week 4ใช่ไหมคะ เราคุยเรื่องความสุขใช่ไหมเอ๊ week นี้ความสุขไม่พอ ให้ทายซิว่าต้องเป็นอะไรคะ ความทุกข์ เก่งมาก Love you ใครบอกนะคะ อีเบนแน่นอนแน่นอนไม่ต้องสืบนะคะไม่ต้องสืบคิดว่าอะไรคะมีสุขแล้วแบบเหนือสุขคืออะไรคะ ดีมากๆเลย week นี้เพลงสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
week นี้เราต้องจัดจ้านนิดนึงเพราะว่าเพลงเป็นเรโทรย้อนยุคนะคะเราต้อง รู้สึกสนุกกับมันจริงๆเราต้องทำด้วยไม่มีการเขินอายว่าเพลงนี้ที่เราได้ค่อนข้างมีจริตนะคะจริตจะก้านต้องแสดงท่าทางอย่างชัดเจนซ้ายมือเราถึงต้องบินตรงมาจากอเมริกาทั้งสามคน นะคะขอแนะนำนะคะมาดอนน่าเลดี้กาก้าและบิยองเซ่ค่ะ พี่ฟ้าพี่ป๊อปพี่เอี่ยวนะคะอันนี้เป็นต้นตระกูลของเราเลยนะคะ ขวามือนะคะพี่บัสโซ่พี่โมโม่แล้วก็พี่การค่ะ เราดีไซน์ค่ะงานทุกอย่างต้องดีไซน์เรามี skill ก็ตามแต่มันก็ยังไม่พอสำหรับคนดูบนเวทีเราต้องมีดีไซน์ วันนี้นะคะเนื่องจากว่าฝากรักเว่นเวอร์มาหลายอาทิตย์แล้วเราคงต้องเล่นของแรงเราเส้นมาเลยเส้นถึงส่งตรง import มาเลยนะคะของธรรมดาเอาไม่อยู่นะคะเราก็ตรงฝั่งนี้เนี่ยก็คงยังต้องเป็นความสนุกสดใสอยู่ก็เลยจะเจอพี่ๆที่เป็นสาย street นะคะอันนี้พวก G Nation นะคะอันนี้ D Country นะคะบ้านๆนะคะอันนี้ไฮโซ ไม่มีเผ่าพันธุ์ดูไม่ออกว่าเป็นเผ่าไหนโอเค ทีนี้เด็กๆธีมของครู week นี้เลยเนี่ยครูอยากให้หนูมีความสุขและสนุกมากๆเพราะว่าตอนนี้ครูพยายามพูดหลายๆ ครั้งว่าเด็กๆยังมีความกังวลแต่ถ้าเรามีความสุขแล้วอย่างที่เอเชื่อเนี่ยมันจะทะลุทั้งหมดมันจะไม่มีรูปแบบเอาไว้เรียนแต่เวลาขึ้นไปเป็น audience เป็น artist เนี่ย ทุกอย่างมันต้องกลมกลืนกันเข้าใจคำว่ากลมกลืนไหมคะพ่อมหา
เข้าใจครับ
เข้าใจโอเค พี่อู๋มีโชว์เนื่องจากว่าก่อนที่ก็มีโชว์มาให้เป็นโชว์จากลาสเวกัสใครอยากดูบ้างคะ นี่ค่ะเด็กๆขึ้นมาข้างบนค่ะเพราะเราต้องการเวทีลาสเวกัสเป็น production ใหญ่ โอเค นะคะเราจะเริ่มด้วยเพลง จูบเย้ยจันทร์ใต้ร่มมลุรีแล้วก็จบด้วยไพร พิสดาร เชิญค่ะขอเสียงปรบมือให้ นักแสดงจากลาสเวกัส
ยัง
เด็กๆจงดูความสุขของเขานะคะ น้องคะเก็บกระเป๋านิดนึงได้ไหมคะพื้นที่เก็บกระเป๋านิดนึง <laughs> เทนเร็วเดี๋ยวพลาดของดี คืนนี้จะได้ฝันร้ายซะ <laughs> เปิดต่อกันเลยนะคะอย่าเปิดผิดเพลงเพราะว่าจำเพลงไม่แม่น ขอเสียงปรบมือค่ะ
จูบเยอะจัง
จันคือของเธอใช่ไหม ใช่ถูกแล้วจันของเรา
<laughs> จันไม่มองน้องก็ไม่ให้ อายแก่ใจเห็นแล้วยังจ้อง
สิช้ำไปเป็นกอง
จันไม่มองน้องก็ไม่ให้ อายแก่ใจเห็นแล้วยังจ้อง
น้ำ
ใต้มลุลี ใต้มลุลีใต้ลพบุรี ใต้ลพบุรี ใต้ลพบุรี
ลืมรักที่ลำลองฝังปักใจ ฝังปากให้ใต้ร่มมะลุลีจงลืมรักพี่ อย่ามีฤดีอะไร ต่อกัน พี่ตรมสุดพิรมรำพัน บุญไม่เปรียบเทียบทัน ราวรางฤทัย โอ้อย่าร้องไห้ ปล่อยให้ดวงใจ ร้าวระบม ร่ม มาลุลีเป็นที่สุดท้ายในจุดหมายน้องพี่ มาลุลีเห็นใจน้องพี่ ว่าสิ้นคืนนี้น้องพี่สิ้นกัน น้องเอ๋ยสองเรารักใครเป็นพงไพรหัวใจสำราญ น้องว่าตัวรักมันใจข้ามหิว นกเขาแค่ผูสา แม้ อ๋อลิงเอ๋ยกล้ามันห้อยหัวตามร้องกลางว้าวุ่น
คนแท้จริงน้องว่าน่าเวทนาหน้าตาอย่างคุณ
แม้เอาไปเปรียบเทียบเคียงหมดนี่ก็เหมือนของคุณนะขวัญใจ
เสียงคนเหมือนดังฟ้าผ่า
ตั้งแต่เช้ามาแล้วว่าใด
ในนกมันสูงใหญ่
มาใกล้ขวัญใจของพี่
เห็นตัวสามวาหรือไม่ตัวมันลายลายต้องตายพระเอก
น้องเอ๋ยยกเชือกช้างเสือพี่ไม่ต้องบอกพี่แล้วแก้วตา
แล้วคืนนี้นอนไหนได้ก็ดูหรือไรมากมายเหลือขนาด
ผีไพรผีดงผีป่าจะหลอกน้องยากลับมาที่ใกล้
หนาวเย็นเหลือเกินน้อง
ยิ่งเป็นไข้สั่นต้องกอดกันเอาไว้
น้องมียาแก้ไว้ที่แก้ไข้นี่แหละหายไข้ป่า
โอเค โอเคอะ ยังไงต่อสนุกไหมคะ นั่นคือโจทย์ของหนูแล้วหนูต้องทำให้คนดูรู้สึกสนุก ถูกปะคะมัน <coughs> จริงๆแล้วมันไม่มีรูปแบบที่ตายตัวแต่มันเป็นความรู้สึกล้วนๆใช่ไหมคะแล้วก็การแสดงพี่ทำให้เห็นคอสไปมันคือไม่มีเพศหนูต้องเชื่อในบทบาทนึกออกปะคะเดาไม่ได้ว่าเป็นเพศอะไรพี่ก็ยังไม่รู้เลยทุกวันนี้ อยู่กับพี่มาตั้งนานเข้าใจไหมคะนั่นคือถ้าเราข้ามได้มีความเชื่อในบทบาทแล้วเราก็มีความสุขเริ่มจากเราก่อนพอเรามีความสุขใช่ไหมคะ เทนแล้วเราก็สามารถทำให้คนอื่นสนุกได้นั่นคือโจทย์ต่อไป โจทย์ร้องเพลงสากลร้องเพลงไทยไทยเดิมแล้วแต่มันคือโจทย์ แต่จริงๆเราต้องทำเพื่อคนดูให้มีความสุขและรู้สึกตรงนั้นโอเคมาลงมาข้างล่าง กันเด็กๆค่ะไม่ใช่เราค่ะเดี๋ยวจะแยกกัน โอเค